สวัสดีครับ ผม Bas Pathomphol นะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงรีวิวนะครับ ก็วันนี้สินค้าที่จะรีวิวก็คือแอม Bugera นะครับเป็นรุ่น Vintage 22 Infinium นะครับ ก็เป็นรุ่นที่อัปเกรดมาจาก Vintage 22 นะครับนะฮะส่วนในตัวนี้มีอะไรใหม่บ้างก็จะมี ดอกลำโพงนะครับที่ อัปเกรดมาเป็นดอกลำโพง Turbo Sound 12 นิ้วนะครับนะฮะแล้วก็ระบบ Infinium นะครับนะฮะก็จะเป็นไฟด้านหลังนะครับ2ดวงเอาไว้ เขาเรียกว่าควบคุมสถานะการทำงานของหลอด นะครับมันอยู่ด้านหลังนี้นะครับนะฮะแล้วก็ แอมส่วนตัวแอมนี่ก็มี2 Channel นะครับนะฮะมี reverb ในตัวนะครับนะฮะฟังก์ชันครบเลยนะครับมี send return นะครับแล้วก็มันมีโหมดด้วยครับมี2โหมดนะครับก็มีโหมด Pentode กับ Triode นะครับหลายคนสงสัยนะครับ Pentode กับ Triode คืออะไร Pentode นี่ก็จะมี5ขั้วอะไรหาข้อมูลมานะครับ Pentode ก็เป็น5ขั้วแล้วก็ Triode นี่เป็น3ขั้วหรือพูดง่ายๆเลยครับว่า Pentode นี้ก็จะดังกว่า Triode ประมาณนั้น ถ้าแบ่ง2โหมดนี้เป็นยังไง Pentode นี่ก็จะเสียงแบบว่าดังขึ้นหนาขึ้นอันนี้คือความรู้สึกผมนะครับแต่ถ้าเป็น Triode ก็จะเป็นเสียงแบบว่าคุณ นุ่มๆอบอุ่นอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับหลอดที่ใช้นะครับก็จะเป็น3x12 AX7 นะครับนะนั่นเป็นสำหรับภาค preamp นะครับสำหรับภาคของ Power ก็จะเป็น2คูณ EL 84นะครับลักษณะแอมตัวนี้ครับก็จะเน้นเสียง clean ที่ใสอิ่มนะครับเรามาแนะนำอุปกรณ์ กันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับก็มี แอมก็พูดไปแล้วนะครับส่วนไมค์ก็จะเป็น Shure นะครับ SM57 นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับกีตาร์ก็เป็น ธนากรนะครับตัวเดิมนะครับ แพด ก็เป็น Seymour JB59 เหมือนเดิมเลยนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงไปรีวิวกันเลยดีกว่าครับ สำหรับแอมตัวนี้ก็มี2ภาคนะครับก็มีเสียง clean กับเสียงแต่งครับเดี๋ยวเราลองเสียง clean กันดูก่อนนะครับนะฮะส่วนตัวแล้วก็ผมว่า จริงๆแล้วผมปรับแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ผมชอบเลย นะครับไม่ต้องปรับอะไรเนี่ยเปลี่ยนแก๊กก็โอเคแล้วครับ คือมัน อุ่นมันอุ่นๆ นี่ครับเปลี่ยนแค่แก๊กเองนะครับ เนี่ย แทบไม่ปรับอะไร ที่ไม่ได้ เปลี่ยนค่าอะไรตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับไม่ต้องทีนี้ขยายยังไม่ปรับเลยครับเดี๋ยวลองหมุนดูเพิ่มแหลมดู ผมก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับนะฮะแต่ผมว่า นี่ก็โอเคนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับนะฮะ เดี๋ยวหมุนต่อนะ เดี๋ยวลองเพิ่ม reverb เยอะๆเลยนะครับนะฮะสัก6 7เลย เดี๋ยวลองเพิ่ม presence ดูนะครับ ก็มาประมาณนี้นะครับเสียง clean นะครับก็เดี๋ยว ลองดูเสียงแตกกันบ้างนะครับ อ๋อผมลืมพูดไปเลยปุ่มนี้ฮะ ปุ่มนี้ทีเด็ดอยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ยมี boost ด้วยนะครับเดี๋ยวลองกด boost ดูนะครับนะฮะ อันนี้ยังไม่กดนะครับ อันนี้กดแล้ว ก็มันจะบูตแบบดังขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะลองเสียงแตกกันบ้างนะครับนะฮะเป็นไงนะครับนะฮะ อันนี้ก็ตั้งที่6นะครับนะฮะประมาณนี้นะครับวอลลุ่มอยู่ที่5นะครับ เดี๋ยวลองเพิ่มให้สุดนะครับดูว่า เดี๋ยวลอง เล่นเปิดสักนิดนึงนะครับเปิดสัก2ดู ประมาณนี้นะครับนะฮะ เดี๋ยวกลับไปที่ เสียงคลีนสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองกดนี่โหมดด้านหลังนะครับโหมด ตอนนี้ผมอยู่ในโหมด triode นะครับนะฮะเดี๋ยวลอง ฟังเสียงก่อน เดี๋ยวลองเปลี่ยนโหมดนะครับเป็นโหมด pentode จะเห็นได้ชัดเลยครับความแตกต่างความดังนะครับนะเหมือนกับการเพิ่มวัตต์เพิ่มความหนาขึ้นมา pentode มันจะหนากว่า triode triode มันจะแบบว่าอุ่นๆนะครับออกแนวแบบอุ่นๆแบบ เพราะๆหน่อย pentode มันจะ triode มันจะอุ่นๆแต่ถ้า pentode มันจะแบบนี้ แข็งๆสักๆ อ่ะกลับมาโหมดเดิมฮะ ก็สามารถเลือกได้นะครับใครชอบโหมดอะไรนะครับด้านหลังก็จะมี จิ้มอยู่2โหมดนะครับนะ สำหรับด้านหลังนี้นะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับแอมนี้ก็ถือว่าครบเครื่องเลยนะครับสำหรับ การใช้งานนะครับก็มีปุ่มบูตด้วยอันนี้นะครับแล้วก็เป็นแอมหลอดล้วนนะครับแล้วก็ ตอบสนองการเล่นได้ดีนะครับ โอเคสำหรับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับก็ ถือว่าเป็นแอมป์ที่ ตอบสนองการเล่นได้หลากหลายนะครับ แล้วก็ ผมลืมเลยมันมีไฟบอกสถานะของหลอดด้วยนะครับว่า หลอด ต้องควรเปลี่ยนตอนไหนอันนี้ ดีมากเลยนะครับ แล้วก็สำหรับยังไงวันนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแอมป์ นะครับ Bugera Vintage 22 Infinium สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อได้ที่ CT Music นะครับ ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ